กราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ วันนี้เราก็มานำแนะนำเหรียญ ห้าบาทรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็กนะครับ นะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับเป็นเหรียญหายาก ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นะครับ แล้วก็พร้อมกับประกาศรับซื้อไปในตัวเลยนะครับ ประกาศรับซื้อไปในตัวเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับขอสภาพสวยนะครับ เราขอประกาศรับซื้อนะครับเฉพาะสภาพสวยๆนะครับ นะครับ เหรียญรัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้าเหรียญห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ แล้วก็มาแนะนำ ให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะครับ นะครับรู้จักกับเหรียญ ห้าบาทรัชกาลที่เก้า สองพัน ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับติดอันดับนะครับ ติดอันดับนะครับ นะครับ ให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ได้ รู้จัก เก็บหานะครับ นะครับ เหรียญหายากนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเหรียญห้าบาทนะครับ รัชกาลที่เก้า นะครับ ถ้าสภาพสวยๆทางเราก็ รับซื้อนะครับ สภาพสวยๆทางเราก็รับซื้อนะครับ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ให้ไว้ หน้าปกคลิปนะครับ นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับแนะนำพี่น้องนักสะสมนะครับให้หัดสังเกตนะครับ เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญหายากนะครับติดอันดับที่สองนะครับ นะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ ทางเราก็ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ นะครับขอเป็นสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆนะครับ ไม่สึกไม่ช้ำ จนมากเกินไปนะครับ นะครับ นะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ เล่นหากันแล้วนะครับเหรียญประเภทนี้นะครับ ดูแค่พศนะครับดูแค่พศนะครับ ดูแค่ปีพศนะครับ ก็มีราคาแล้วครับ ก็มีราคาแล้ว นะครับ นั่นคือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับ ระวังพวกหัวใสนะครับพวกหัวใสนะครับทำปลอมเลียนแบบนะครับเจีย อ่าเลขห้านะครับเจียเลขเจียหัวเลขห้านะครับให้มาเป็นเลขสี่นะครับหัดสังเกตดูนะครับ และโปรดระวังด้วยนะครับ ในกลุ่มนักสะสม มีบางพวกนะครับมีกลุ่มบางพวกนะครับ นะครับพวกหัวใสนะครับ เจียหัวเลขห้านะครับ มาหลอกขายในกลุ่มนักสะสมมีแล้วนะครับมาหลอกขายในกลุ่มนักสะสมมีแล้วนะครับ นะครับ การปลอมแปลงเจียหัวนั้น นะครับ ผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับ นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับหัดสังเกตดูให้ดีก่อนนะครับก่อนจะซื้อเข้า เข้ามาเก็บหากันนะครับหัดสังเกตดูนะครับเกิดจากเกิดจากการเจียหัวหรือไม่นะครับ นะครับ นะครับ และทางเราก็ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ นะครับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับ จะก่อนจะเก็บหากันก็หัดสังเกตดูนะครับ หัวเลขสี่หัวเลขสี่นั้นมีการเจียหรือเปล่านะครับมีร่องรอย ถูกเจียถูกลบออกหรือเปล่านะครับ นะครับ มีพวกหัวใสนะครับพวกหัวใสนะครับ นะครับได้ ได้ปลอมแปลงกันแล้วนะครับ มีมั่งแล้วนะครับปลอมแปลงกันบ้างแล้วนะครับ นะครับ โดยการเอาปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกมาเจียเป็น เจียหัวออกเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับแล้วมานำมาขายในกลุ่มนักสะสมนะครับพบเจอกันแล้วนะครับพบเจอกันแล้วนะครับ ฝากพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะครับ นะครับ เตือนให้ระวังตรงนี้นะครับให้ระวังนะครับ ระวังนะครับระวังกลุ่มพวกหัวใสนะครับ จะนำเหรียญสองพันห้าร้อยห้าสิบหกมาเจียวหัวขายเรานะฮะ นะครับ อ่าแล้วก็ทางเรานะครับทางเราก็ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ พระเศียรเล็กนะครับ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้นะครับทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิปนะครับ ทางเรารับซื้อนะครับแต่ขอสภาพที่สวยนะครับสภาพไม่ช้ำมากนะครับ นะครับ นะครับ เหรียญรัชกาลที่เก้า เหรียญห้าบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ มีการเล่นหากันแล้วนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ เก็บหากันได้แล้วนะครับ หรือพี่น้องนักสะสมคนใดนะครับ มีแล้วคิดจะขายนะครับคิดจะขาย ติดต่อมาทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของเราได้นะครับ นะครับแต่ขอเป็นสภาพสวยๆนะครับ นะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ แนะนำพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับ ให้รู้จักกับเหรียญ ห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกพระเศียรเล็กนะครับตอนนี้ นะครับ ในกลุ่มนักสะสม มีการเล่นหากันแล้วนะครับมีการเล่นหากันแล้ว นะครับ นะครับมีราคา พอสมควรแล้วนะครับ นะครับ ทางช่อง ธนะพัฒน์ ชาแนล ของเราก็ประกาศรับซื้อด้วยนะครับตอนนี้นะครับ แต่ขอเป็นสภาพเหรียญที่สวย นะครับไม่ช้ำมากเกินไปนะครับ นะครับทางเราซื้อนะครับ หรือพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นะครับ คิดจะเก็บสะสมนะครับหัดสังเกตดูนะครับหัดสังเกตดูนะครับ ว่าด้านหัวเลขสี่นะครับ ด้านหัวเลขสี่นั้นนะครับ มีร่องรอยการถูกเจียถูก ลบออกหรือเปล่านะครับ นะครับเพราะว่ามีกลุ่ม พวกหัวใสนะครับพวกหัวใส ได้มีการปลอมแปลงนะครับ เจียหัวเลขห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อาห้า สี่สิบ สี่สิบหกมานะครับ ได้มีการเจียหัวของ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ เจียหัวเลขห้าออกมาเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมีมาแล้วนะครับมีมาหลอกกลุ่มขายในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับ นะครับ ขอฝากนะครับฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ นะครับคิดจะสะสมนะครับ ชอบ นะครับ ให้สังเกตดูนะครับให้สังเกตดูบนหัวเลขสี่นะครับ มีร่องรอยของการถูกเจียถูกลบอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ ก็ฝากเตือนเลยนะครับฝากเตือนเลยดีกว่านะครับ ครับ ก็ขอฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องนักสะสมครับ นะครับ คลิปนี้เราก็มาแนะนำด้วยนะครับรับซื้อด้วยนะครับ แต่ขอเป็นสภาพสวยๆนะครับ แนะนำให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่ด้วยนะครับ ได้ความรู้ได้ความเข้าใจกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ห้าบาทรัชกาลที่เก้า พระเศียรเล็กนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ มีกลุ่มนักหัวใสนะครับ ได้ปลอมแปลงนะครับเจียลบขูดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยลบหัวเลขห้านะครับให้เป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาขายในกลุ่มนักสะสมแล้วนะครับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่ก็โปรดระวังกันด้วยนะครับ นะครับสังเกตดูกันให้ดีนะครับ นะครับ นะครับ ตอนนี้มี มีกลุ่มนักโคไสนะครับมีกลุ่มนักโคไส นะครับ การปลอมแปลงนั้นผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายนะครับไม่คุ้มกันนะครับ นะครับ ไม่คุ้มกัน ฝากเตือนพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับหัดสังเกตดูนะครับจะโดนหลอกนะครับจะโดนหลอกนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับก่อนที่จะซื้อเข้าหากันมานะครับ นะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำ ให้ความรู้ พี่น้องนักสะสม นะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนั้นมีการเล่นหากันแล้วนะครับ ก็พอจะรู้พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้นะครับ นะครับขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ